ขยี้กับสายฝนชีช้าง มีใครยิ้มไม่หุบเขินตัวบิดไปกับคู่ปฐวีน้ำฟ้าในละครเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวเมื่อตอนที่แล้วบ้างคะเรื่องนี้ต้องขยี้น้ำฟ้าธัญภัสร์ให้สปอยความสัมพันธ์ของคู่ปฐวีน้ำฟ้าหลังจากนี้ รวมทั้งน้ำฟ้าอยากได้ดอกอะไรถ้าไม่ใช่ดอกหน้าวัวเหมือนในละคร
เดี๋ยวต้องเล่นตัวก่อนค่ะเราต้องเล่นตัวก่อน
เลิกหนีแต่เล่นตัวเหมือนเดิม
เราจะเลิกหนีแต่ว่าเราจะเล่นตัวค่ะ แล้วเราก็จะเหมือนแบบ อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ดูกุ๊กกิ๊กกว่าเดิมก็ได้ค่ะ คือมันจะไม่ใช่เป็นแบบเราวิ่งหนีอย่างเดียวแหละ อาจจะเป็นแบบเราเฝ้ารอคอยว่าเขาจะทำอะไรให้เรานะ วันอาทิตย์ที่แล้วให้ดอกหน้าวัว อย่างนี้ไง รอบนี้จะมาให้ดอกทานตะวันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ตัวน้ำฟ้าจริงๆใช่ไหมก็รู้สึกว่าจริงๆตัวละครปัทวีเขาน่ารัก คือเขาใส่ใจมากๆเลยนะคะ คือถ้าเป็นคนอื่นๆผู้ชายคนอื่นเขาอาจจะแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องการซื้อดอกไม้ให้ผู้หญิงคนนึง เราก็ซื้อแบบไปเลือกเองไปอะไร
ดอกไม้ช่อใหญ่แสดงความรวยอะไร
ใช่ ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแต่ปัทวีคือเขามีความใส่ใจอะค่ะ แล้วก็ เรื่องความหมายอย่างเงี้ย คือถ้าไม่ศึกษาจริงๆ ก็จะไม่รู้ค่ะว่าดอกหน้าวัวมีความหมายอย่างนั้น อ่านในบทแล้วก็แบบไปเปิดดูว่า เอ๊ะ ส่วนใหญ่เขาใช้ในงานแบบ ไม่มงคลมากกว่า แต่พอมารู้ความหมายจากที่ทางกองบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบว้าว ความรักที่มั่นคง แสดงว่าเขาตั้งใจจะสื่อถึงเรา จับตาดูได้เลยค่ะ คือ มดขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแน่ๆค่ะ แล้วยิ่งถ้าถึงช่วงที่เขาเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยมันก็จะต้องจิกหมอนกว่าเดิม
อยากได้ดอกหน้าวัวเหมือนน้ำฟ้าในละครบ้างไหมคะ
ชีวิตจริงเหรอ ก็ได้ถ้าใครจะจีบก็ซื้อดอกหน้าวัวมา แต่หนูอยากได้ดอกใหม่ๆอะค่ะ หนูรู้ความหมายของดอกหน้าวัวแล้ว หนูอยากได้อะไรที่ใหม่ๆที่แบบสื่อให้เห็นว่าเขาใส่ใจเรา
ถ้าอยากมาจีบก็ลองดอกไม้แปลกๆ
ลองดอกไม้แปลกๆ ดอกคุณนายตื่นสายอะไรอย่างเงี้ย
ขอแนะนำนะคะน้ำฟ้าว่าในสถานการณ์แบบนี้ดอกอะไรก็ไม่สู้ ดอกเบี้ยค่ะ แต่ต้องได้นะคะไม่ใช่เสีย เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง